ก็เป็นการเปลี่ยนบทบาทอีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็เริ่มโตขึ้น ผู้ใหญ่ทางช่องก็น่ารักมาก ก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็เมตตาให้เปลี่ยนบทบาทแต่ยังรับจ้างเล่นละครอยู่นะคะ ก็ยังเล่นละครด้วยแล้วก็ทำละครไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเตรียมตัวเยอะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนงานใหม่ของยุ้ยอีกชิ้นหนึ่งซึ่งยุ้ยก็ตั้งใจอยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ด้วย เล่นเป็นผู้จัดก็ส่วนผู้จัดแล้วก็เล่นละครก็ส่วนเล่นละครเราก็ต้อง แบ่งเวลาให้เป็นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยยึดผู้จัด 3 วัน แล้วก็ยึดละคร 4 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทบู๊เพราะว่ามันเป็นแนวของถนัดของค่ายเรา เพราะว่ายุ้ยกับธันเนี่ยรวมตัวกันก็ทั้งมีดราม่าทั้งแอคชั่นเราก็จะคงจะจริงๆแล้วอยากทำให้มันครบทุกรสแต่ว่าอันนี้ก็ประเดิมด้วยเรื่องแรกเป็นแอคชั่นดราม่าก่อนดีกว่า ตอนนี้อยู่คนละค่ายคนละค่ายของพี่ตุ๊กก็ส่วนของพี่ตุ๊กแล้วว่าอันนี้ของยุ้ยเป็น Star Frame ก็เป็นต่างหากค่ะ Speed One เป็นของพี่ตุ๊ก ยุ้ยก็อยู่ในค่ายของ Star Frame ส่วนต่างหากเลยไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าถ้างานไหนพี่ตุ๊กหามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กก็จะมาดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็มีพี่สาวคอยดูคิวให้อะไร
ครับอยู่สังกัด Star Frame นี่แหละครับ
อยู่ในสังกัดเดียวกันเด็กในสังกัดเด็กในเครือ
ครับผมครับอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้จากเราเปลี่ยนสถานะจากนักแสดงมาเป็นผู้จัด เราก็ต้องดูตัวละครทุกตัว สมัยก่อนเราคือเรารับผิดชอบแต่หน้าที่ตัวเองใช่
ดูแลแค่ตัวเอง
ตอนนี้เราก็ต้องดูตัวละครทุกตัวดูคือมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่ค่ะ ความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันก็มีบ้าง แต่ว่าก็เรื่องขัดแย้งกันแทบจะทุกคนน่ะที่แบบทำงานกันใช่ไหมเพราะว่าความคิดเห็นมันจะไม่ลงกันอยู่แล้ว
เรื่องปกติ
แต่ว่าเราก็ฟังเหตุผล แล้วก็อะไรที่ยอมกันแล้วมันโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้าง กว่ายุ้ยจะยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ยุ้ยก็ผ่านการบททดสอบ
โอ้
ผ่านกฎระเบียบทุกอย่างเหมือนทุกๆคนเลย ตั้งแต่แบบเขียนบททำเรื่องย่อทำทรีทเมนต์เข้า present งานทุกอย่างแล้ว
4 ปีครับใช้เวลาเกือบ4 ปีใช่เราสองคนใช่ครับกว่าจะผ่านใช้เวลาเกือบ4
ใช่ ใช่ค่ะ
ปี
ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะเราเองเราก็ยอมที่จะทำทุกอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็ที่เราทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้บ้านใกล้เสร็จไหมตอนนี้อยู่ประมาณ 60% 70%นะ
ปีหน้าปลายปีอะไร
ปีหน้าครับน่าจะปลายปี
<laughs> ปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้าเราไม่ได้บอกว่าตอนไหนนะปลายปี
เดี๋ยวถ้าทุกอย่างสบายกว่านี้ลงตัวกว่านี้ก็ค่อยว่ากัน
คนถามเยอะกดดันไหมตอนแรกๆก็กดดันตอนนี้เริ่มชินแล้วครับอยากให้พร้อมจริงๆอยากให้แบบว่าออกมาแล้วแบบเฮ้ยเราพร้อมแล้วเราพร้อมนะทุกอย่างสบาย
ไม่อยากไปกดดันตัวเองหรือว่าไปเร่งว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมเลยแต่ต้องแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ใช่ไม่อยากกดดันตัวเอง ใช่
เขาก็ไม่ได้บ่นว่าอยากอุ้มหลานเขาแค่แซวๆหน่อยๆอะไรเงี้ยว่าแต่งเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บ่นขนาดนั้น ว่าจะมีไม่ทันคนอื่นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ